สวัสดีค่ะ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ ยินดีต้อนรับ และนี่คือบริเวณหน้าอาคารอำนวยการ เราใช้อาคารฝึกอาชีพนี้ เป็นสถานที่ทดสอบสัมภาษณ์ และสอบภาคปฏิบัติ รองรับผู้เข้าทดสอบได้สะดวกสบาย เมื่อผู้ทดสอบเดินทางมาถึงสถานที่ทดสอบ จะมีเจ้าหน้าที่นำผู้ทดสอบมาพักคอยอยู่บริเวณหน้าห้องล็อบบี้ของโรงแรม เมื่อถึงเวลาทดสอบ เจ้าหน้าที่จะนำผู้เข้าทดสอบขึ้นไปชั้น สาม ห้องประชุมนนทรี ซึ่งใช้เป็นห้องสอบสัมภาษณ์ ห้องประชุมนนทรีอยู่บริเวณชั้นที่ สาม อาคารฝึกอาชีพ ใช้เป็นสถานที่สอบสัมภาษณ์ รองรับผู้เข้าทดสอบได้ประมาณ ยี่สิบ คน ในการทดสอบภาคปฏิบัติ จำนวน ยี่สิบ คน เราใช้ห้องเสริมสวยและห้องตัดผมชาย ใช้เป็นสถานที่ทดสอบพร้อมกัน อยู่บริเวณชั้นที่ หนึ่ง อาคารฝึกอาชีพ โดยห้องเสริมสวยจัดให้มีโต๊ะและอุปกรณ์ประจำจุดทดสอบจำนวน สิบสี่ ที่ โดยเว้นระยะห่างพอสมควร ภายในห้องเสริมสวย ด้านหลังมีเตียงสระพร้อมอุปกรณ์จำนวน หก ที่ ห้องตัดผมชายจัดให้มีโต๊ะและอุปกรณ์ประจำจุดทดสอบจำนวน แปด ที่ เว้นระยะห่างให้เหมาะสมกับการทดสอบ นี่คือภายในห้องทะเบียน อยู่บริเวณชั้นที่ หนึ่ง อาคารอำนวยการ หลังจากการทดสอบและการตัดสินผลสอบเสร็จสิ้น คณะผู้ดำเนินการจะนำผลสอบทั้งหมดเก็บไว้ที่ตู้เก็บเอกสารสำคัญ และตู้นี้จะถูกปิดล็อก และกุญแจจะเก็บไว้กับเจ้าหน้าที่งานศูนย์ทดสอบแต่เพียงผู้เดียว